สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันอีกแล้วงานซ่อมช่างบ้านๆนะครับ วันนี้ก็เจองานซ่อมนะครับเป็น Suoer หนึ่งพัน va นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะยังใหม่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เก่าแล้วนะครับฝุ่นคลักเลยฝุ่นฝุ่นเยอะเลยทีเดียว โอ้ดูฝุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องเปิดติดนะครับ น่าจะไม่มีอะไรช็อตในฝั่งของ ดี ซี แต่ว่าในฝั่งของ เอ ซี ฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ขาดน่าจะมีปัญหาในส่วนของฝั่ง เอ ซี นะครับ เขาบอกว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากฟ้าผ่าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ ก็ฟิวส์ขาดในฝั่งของ เอ ซี นะครับ ดี ซี ไม่มีปัญหา น่าจะมีในส่วนของ เอ ซี น่าจะมีอะไรช็อตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องแกะดูนะครับส่วนตัวนี้ฟิวส์ฝั่ง เอ ซี ไม่ขาดนะครับฝั่ง เอ ซี ไม่ขาดก็ยัดกลับไปนะครับยัดกลับไปเหมือนเดิมเอ่อแต่ว่าผมลองเปิดเครื่องดู เครื่องเปิดติดนะครับ แต่ว่าพัดลมดังมาก พัดลมหมุนเลยนะครับพัดลมหมุนเลย แล้วก็เสียงดังนะครับ เสียงดังในส่วนของพัดลมนะครับ ถ้าเครื่องเปิดติดเลยเครื่องเปิดติดแล้วพัดลมทำงานเลยเนี่ย น่าจะมีปัญหาในส่วนของชุดไฟเลี้ยงนะครับ ชุดไฟเลี้ยงไม่งั้นก็เป็นชุดคุมพัดลมในส่วนของ ดี ซี นะครับ ดี ซี ฝั่ง เอ ซี ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับตัวนี้ ก็ตัวนี้มาทำในส่วนของ ดี ซี ผมคาดว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ฟังน่าจะทำในส่วนของ เอ ซี นะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าถ้ามันไม่ได้เสียเยอะก็เดี๋ยวดูคลิปเดียวสองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับครับผมก็เปิดตัวที่มีพัดลมเสียงดังก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะมีในส่วนของ ดี ซี นะครับที่เสียหาย ก็เปิดออกมานะครับ ผมก็ถอดพัดลมเลยนะครับอันดับแรก พัดลมมีการฝืดอยู่หนึ่งตัวนะครับ ที่ดังอีกตัวหนึ่งไม่ไม่ฝืดนะครับ ใช้งานได้ปกติ แต่มันไม่หมุนนะครับ ผมลองสลับตรงจุดนี้ดูนะครับ ลองสลับขั้วพัดลมดูก็ปรากฏว่าชุดนี้ยังใช้ได้ แต่ชุดนี้ใช้ไม่ได้นะครับ นั่นหมายความว่าทรานซิสเตอร์ชุดคุมพัดลมนะครับ ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ น่าจะช็อต ตัวนี้คือทรานซิสเตอร์ชุดคุมพัดลมนะครับ ตรงจุดนี้ ไปชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งน่าจะใช้ได้นะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ ดูนะครับ ดูสภาพ ดูไม่ได้เลยนะครับ ฝุ่นเยอะมากนะครับ ฝุ่นเยอะมาก ประมาณนี้นะครับ โอ้โห โอเค ก็เดี๋ยว อ่า โอเค เดี๋ยวผม ผมจะอธิบายให้ฟังว่า ผมป้อนไฟเข้าไปตรงนี้จุดนี้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าจะลองเช็คดูนะครับ ว่าชุดไฟเลี้ยง อ่า พังหรือไม่ก็ต่อไฟเข้านะครับ แล้วก็มาวัดตรงจุดนี้นะครับ เอ่อ ตรงจุดเนี้ยเป็นชุดไฟเลี้ยงนะครับ เนี่ยเป็นไดเตอร์ชุดไฟเลี้ยงนะครับ ประกอบด้วย อุปกรณ์หลายตัวเลยตรงจุดนี้นะครับ เอ่อ ถ้ามันไม่เสียหายนะครับ จะต้องมีไฟออกมาที่ ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับ ที่ขาแรก เอ่อ ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ อาจจะไม่ถึงนะครับ อาจจะประมาณอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ ประมาณนี้ขานี้นะครับ แล้วก็ไฟมันจะออก สิบสอง นะครับ ก็เช็คมันขาเดียวขาแรกนะครับ อ่า เอาขั้วลบ จิ้มที่ขั้วกาวนะครับ ขั้วบวกมาจิ้มตรงนี้นะครับ ไฟจะต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ถึงจะบอกว่าชุดไฟเลี้ยงตรงนี้ไม่เสียนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ไม่เสียนะครับ มีไฟออกตรงนี้ ยี่สิบสามจุดห้า โวลต์ ถือว่าชุดไฟเลี้ยงตรงนี้ ไม่มีอะไรเสียนะครับ ปกติ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาเครื่องไปทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ไอ้พัดลมที่มันมีเสียงดังเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองล้าง หยอด น้ำมันใส่จาระบีให้เรียบร้อย ดูซิว่ามันจะเงียบไหม ถ้ามันไม่เงียบก็คงจะต้องเปลี่ยนหนึ่งตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งใช้ได้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดบอร์ดให้เรียบร้อย ทำความสะอาดพัดลมให้เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนไดเตอร์ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ จะกลับมาทำงานปกติหรือไม่ เครื่องมันจะรันได้หรือเปล่าในฝั่งของ เอ ซี นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ ผมก็ได้เปลี่ยนอะไหล่ไปแล้วนะครับ ก็จะมีไทเตอร์ ชุดคุมพัดลมนะครับ ตรงจุดนี้นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ทำความสะอาดบอร์ดนะครับ เป็นที่เรียบร้อยก็จะได้แค่ประมาณนี้นะครับ เครื่องมันค่อนข้างที่จะเก่านิดนึง มันก็ไม่ได้ดูใหม่กริบสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวพัดลม ก็ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ใส่น้ำมันใส่จาระบีให้ใหม่นะครับ พัดลม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไทเตอร์ก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยชุดคุมพัดลมนะครับ ตัวเล็กๆขนาดนี้นะครับ เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองเครื่องกันนะครับ ว่าเครื่องมันจะ กลับมารันได้พัดลมทำงานหรือเปล่านะครับ ฝั่ง เอ ซี มีปัญหาหรือเปล่านะครับ เครื่องเปิดติดแล้วนะครับ พัดลมไม่ไม่หมุนแล้วนะครับ พัดลมจะหมุนต่อเมื่อเครื่องทำงานอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อ่า ตอนนี้ฝั่ง เอ ซี ก็ไม่ช็อตนะครับ เครื่องทำงาน อ่ามาดูพัดลมนะครับพัดลมหมุนแล้วนะครับทั้งสองตัว พัดลมหมุนทั้งสองตัวนะครับ เนี่ย พัดลมหมุนทั้งสองตัวนะครับ ดูวัตต์ ตัวสีเขียวนะครับ เกินห้าร้อยนะครับถือว่าเครื่องปกตินะครับ ได้เกินห้าร้อยวัตต์ถือว่าเครื่องเป็นปกติ ตามสเปคที่ผมตั้งไว้ก็คือสี่สิบสองโวลต์สิบห้าแอมป์ เครื่องต้องไม่ต่ำกว่าห้าร้อยวัตต์นะครับที่ผลิตได้ อันนี้มันตัดไปรอบนึงเดี๋ยวมัน จะต้องใช้เวลานิดนึงกว่ามันจะขึ้นไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไม่ต้องรอนะครับ ก็คือเครื่องกลับมาทำงานเป็นปกติพัดลมทำงานเป็นปกตินะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับตัวนี้ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับตัวนี้ มีปัญหาในส่วนของพัดลมนะครับ แต่ว่าลูกค้าบอกว่าเครื่องไม่ทำงานผมก็ไม่เข้าใจว่ามันไม่ทำงานยังไง นะครับ เนี่ยพัดลมทำงานเป็นปกตินะครับวัตต์ที่สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ วัตต์ขึ้นไปห้าร้อยสิบหกวัตต์ โอเคไม่น่าจะมีปัญหาห้าร้อยสามสิบสามวัตต์ด้วยซ้ำนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็จบไปนะครับตัวแรก ก็เดี๋ยว เพื่อไม่การเสียเวลานะครับคลิปจะได้ไม่ยาว เดี๋ยวเราดูตัวต่อไปเลยแล้วกันตัวนี้ก็เดี๋ยวปิดฝาทำความสะอาดภายนอกนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็จบเลยนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับตัวต่อไปอันนั้นน่าจะต้องได้เปลี่ยนอะไร ในฝั่งของ เอ ซี นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับสำหรับตัวที่สองนะครับผมก็เปิดออกมาแล้วนะครับอย่างที่บอกไปว่าในฝั่งของ เอ ซี น่าจะมีปัญหาเพราะว่าฟิวขาดนะครับ ฟิวขาด เบื้องต้นก็ต้องตรวจเช็ค MOSFET ก่อนเลยนะครับ ปรากฏว่าก็เป็นอย่างที่แจ้งไปนะครับก็คือ น่าจะต้องมี MOSFET ช็อตนะครับก็มี MOSFET ช็อตสองตัวนะครับ สองตัวนี้ไม่ได้ช็อตนะครับรู้สึกว่าตัวนี้ผมซ่อมไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะไม่ใช่นะครับ แต่ว่า สองตัวนี้ช็อตนะครับ ช็อตทั้งสองตัวเลยนะครับช็อตทั้งสองตัวแบบนี้ อาการก็ค่อนข้างที่จะ เยอะนิดนึง ก็อาจจะต้อง ดูส่วนควบข้างล่างนี้ด้วยนะครับ ส่วนควบข้างล่างทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไดเตอร์ Zener ไดโอดไดโอดต่างๆนะครับ มี R ด้วยนะครับ มี C ด้วยมีครบเลยนะครับ ตรงจุดนี้ก็เดี๋ยวถอด MOSFET ออกมาก่อนนะครับ มาดูซิว่าถอด MOSFET ออกมาแล้วมาวัดอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ว่ามีตัวไหนเสียหายหรือไม่ เดี๋ยวติดตามชมนะครับสำหรับตัวนี้ก็น่าจะเป็นในฝั่งของ เอ ซี นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ได้ถอดอะไรออกมาแล้วนะครับ ก็จะมี MOSFET สองตัวนะครับ MOSFET สองตัวกับ Zener ไดโอดนะครับ ตรงจุดนี้ Zener ไดโอดตัวนี้จะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งตัวนะครับ มันจะมีแถบสี ส้ม ส้มน้ำเงินนะครับ ส้มฟ้านะครับ ถ้าเป็นไดโอดก็จะเป็นส้มดำนะครับ ก็ ตัวนี้ไม่ได้เสียนะครับ จะมีเสียอยู่ตัวเดียวนะครับ น่าจะขาด ตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวแล้วก็ MOSFET สองตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคก็ ปัดฝุ่นให้แล้วนะครับ นิดหน่อย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวพัดลมเดี๋ยวค่อยเช็คกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะ ยังดีอยู่ไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถอดอะไหล่ออกมาแล้วก็ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่หัดซ่อมเอง นะครับ อย่าทำแบบนี้นะครับ ถ้ายังไม่ถนัดนะครับ การถอด MOSFET โดยไม่กาโดยไม่ถอดบอร์ดนะครับ เหมาะสำหรับช่างที่เขาชำนาญงานนะครับ มีความชำนาญเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ เสียหายเยอะกว่าเดิมนะครับ ให้ถอดบอร์ดนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ ถนัดนะครับ ยังไม่มีประสบการณ์ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่อะไหล่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ มาดูซิว่า มันจะ กลับมาใช้งานได้หรือเปล่า จะมีตัวไหนเสียหายเพิ่มเติมหรือไม่ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ได้เปลี่ยน MOSFET ไปสองตัวนะครับ Zener ไดโอดตัวหนึ่ง ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็คต่างๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ไม่มีอะไร ผิดปกติแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ก็ทำความสะอาดปัดฝุ่นนิดหน่อยนะครับ ก็เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ ว่าเครื่องมันจะกลับมาทำงานได้หรือยังนะครับ เปิดเครื่องเลย อ่ะสีเขียวก็พริบแล้วนั่นหมายความว่ารันนะครับ ตรวจเช็คพัดลมไปด้วยเลยนะครับ พัดลมจะทำงานอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ทำงานแล้วนะครับทั้งสองตัว เดี๋ยวเราไปดูวัตต์กันนะครับ ห้าร้อย ยี่สิบสี่ วัตต์ ห้าร้อยสามสิบสาม วัตต์นะครับ โอเคปกติ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับแรงดัน สี่สิบสอง โวลต์กระแสที่ สิบห้า แอมป์ก็จะได้ประมาณ ห้าร้อย กว่านะครับ ก็ถือว่า สำเร็จนะครับซ่อมสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็จะมี มอสเฟต สองตัว ซินเนอร์ไดโอดตัวหนึ่งทำความสะอาด ตัวบอร์ดนะครับส่วนตัวพัดลมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เรียบร้อยดี ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับปิดฝาทำความสะอาดภายนอก จบนะครับสำหรับตัวนี้ลูกค้าเก่ายังไงก็ขอบคุณที่ยังคิดถึงกันนะครับ ยังคิดถึงที่จะ ส่งซ่อมนะครับมีปัญหาอะไรก็โทรมาปรึกษากันได้ นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ ทักทายในข้อความผมมาก็ยังจะไม่มีเบอร์โทรผม นะครับอาจจะมีอยู่ใน YouTube นะครับ ก็ลองไปค้นหาดูนะครับโทรมาปรึกษากันไม่งั้นก็ทักแชทเข้ามานะครับจะได้คุยรายละเอียดกันได้ดีนะครับโอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบ ก็ ไม่ต้อง test อีกแล้วนะครับเพราะว่าตัวนั้นก็ test แล้วนะครับคลิปค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็เสร็จสิ้นทั้งสองตัวเลยแล้วกันนะครับประมาณนี้ ก็ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับสองตัวนี้ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบเจอกันคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบตรงนี้สวัสดีนะครับ